สวัสดีครับทุกคนมาพบกับ MRPH อีกเช่นเคยวันนี้มากินข้าวนอกบ้านก็เป็นวันปกติของผมเนี่ยแหละครับผมวันที่ใช้ชีวิตปกติออกมาหาตังมาวิ่งแก๊ปด้วยครับผมวันนี้ผมก็อยู่ร้านตามสั่งนี่ครับผม นี่ร้านตามสั่งข้างทางนี่แหละครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูเพื่อนๆครับผมร้านอาหารตามสั่ง ผมก็ได้สั่งไปจะกินผัดกะเพราหมูกรอบแต่ดันหมดนี่ผมเลยสั่งผัดเผ็ดหมูป่า <laughs> ไข่ดาวครับผม กินนี่นะครับผมโอ้ข้าวให้เยอะอยู่ กินนี่ครับผม ครับ พอดีวิ่งรถอยู่แถวนี้ก็เลยแวะมา <laughs> เป็นไงลูกค้าเงียบไหม
ก็วันนี้ก็เงียบอยู่
หรอ เงียบก็ขายไป เอาอย่างละชิ้นก็ได้เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพี่นี่นะร้านน้องมันขายขนมปังครับผมก็อุดหนุนมาหน่อย ขนมปังไส้แตก เอาเนี่ยเนยนมเนยน้ำตาลแล้วก็ช็อกโกแลต
น้ำตาลไม่มี
น้ำตาลไม่มีก็เอาไอ้อะไรวะเนี่ย ใบเตยสังขยาเนี่ยสังขยา
สังขยา
แล้วก็ อะไรวะเนยนมเนาะ
เนยนม
ใช่
ดาร์กช็อกโกแลต
ดาร์กช็อกโกแลตนั่นเลยจัดมา นั่งได้นะนั่งตรงนี้ก็ได้เนาะ
ได้
โอเคโอเคเยี่ยมเลย เป็นไงโดนตีนเขาจุกวะ
ฮะ
โดนตีนเขาจุกวะ
จุกเดชใจนักมวย
<laughs> เจอทักมวยเหรอ
เออ
อะไรรายการเลยนะ
ไปค่ะ
ไฟขับมีคลิปปะวะถ้าเขาค้นเจอต้องค้นว่ายังไง
โอ้ยไม่ต้องค้นหรอก
<laughs> เข้าไปดูเอาเข้าไปหาไงไม่เห็นเป็นไรเลย น้องมันขายขนมปังครับผม สวัสดีครับน้องแว่น น้องแว่นงงอ่ะ มาขายนานยัง
ขาย3-4 วัน5 วันนะ
ดีแล้วดีกว่าอยู่เฉยๆ พี่ก็ไม่อยู่เฉยๆ หาเรื่องทำไปเรื่อย แต่เหลียงมันเป็นช่างสักเลยนะเพื่อนๆ โสดเนี่ย
เฮ้ย
โสดอะ
โสดอะไรเมียท้องอยู่นะ
<laughs> โสดในนา3 ชิ้นพอเลยใช่
เนยนมสังขยาช็อกโกแลต
ใช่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  ไม่มีแก๊ปไม่มีอะไรมาส่งอ่ะมีปะ
มีไลน์แมนมีไลน์แมนครับลงไลน์แมน
ได้ลงมา อ๋อ LINE MAN LINE MAN อันนี้มันเนยอะไรวะน่ะเนยเค็มเนย
เนย ผสมกับเนยเค็มครับมี
อืม ดีนะแวะมานึกออกพอดีก็เลยแวะมาพอดีพี่สั่งข้าวไว้ด้วย มีน้ำป่าวะแถวนี้ น้ำขายแล้ววะอ๋อน้ำนี่โอเค สั่งน้ำหน่อยครับผมเอา นมเย็นปั่นครับผมมีปะ
นี่
นั่นแหละนมเย็นปั่นนมสดก็ได้ครับผมได้หมด นมเย็นปั่นหวานครับผมเอาหวานเลยรอนะครับทุกคนรอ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 โอ้ยอากาศร้อนมากๆเงียบครับผมงาน อ้าวเสร็จแล้ว ขาดไข่ดาวรอไข่ดาวก่อนทุกคน มาแล้วครับ บะ โอ้โห สีสันน่ากินทุกคน เท่าไหร่ครับผม60เนาะโอเคแป๊บนึงขออนุญาตจ่ายตังค์ก่อนนะเพื่อนๆถ่ายมือเดียว ลำบากหน่อยครับทุกคน อันนี้ครับ60จานละ50แต่เพิ่มไข่ดาวเป็น60ครับผม ถูกต้องบาย แป๊บนึงนะทุกคน นี่พริกน้ำปลา
กินให้ดูเลยว่า
ใช่ นี่ครับผมแตกต่างกันอยู่ข้างนอกไหมทุกคน มาเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันครับ เสร็จแล้วครับบายไปหาที่นั่งครับผม โอ้โห เสร็จเรียบร้อย บ้า มันกรอบไปยังไง
กรอบ
กรอบอยู่เนาะ
กรอบนอกนุ่มใน
เอาแบบฟันแตกมีปะ
แข็งมากนะน่ะอันนั้นแข็งนะ
<laughs> เอาแบบฟันแตกอยากฟันแตกอะ เอาฟันแตกให้พี่ได้ปะ <laughs> ครับผมครบชุด มา เทเลยครับผม นี่เป็นนมสดเหรอ
จ้ะ
อ๋อ
มีนมสดกับนมหมี
นมหมีก็ไอของมันของเซเว่นอย่างนี้เหรอ
นมหมีกระป๋องอ่ะ
อ๋อนมหมีกระป๋อง
อันนั้นจะแพงหน่อยนึงแต่ว่าวันนี้ไม่มี
อ๋อที่ให้แม่มีครรภ์กินนะ ใช่ไหม
มันจะมีสี
สีฟ้าสีเหลือง
ฟ้าสีเหลืองสีชมพูอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีวันนี้ไม่มีเนาะวันนี้ไม่มี
เนื้อเนียน อย่า โอเค ปิดฝาขอบคุณครับ ครับผม กินข้าวยังเหลือง กินแล้วเหรอ โอ้โห มันทะลักจริงๆว่ะ เดี๋ยวตังค่อยให้นะกินก่อนกินก่อน โอ้โห หมดยังไงก็หมดครับผมก็มันน่าอร่อยอย่างเงี้ยยังไงก็หมดทุกคน โอ้ตายตายตาย วิ่งทั้งวันเหงื่อแตกมาทุกคนมากินข้าวครับผม อากาศร้อนนะต้องการของหวานว่ะ ขอลองช็อกโกแลตก่อนเลยเพื่อนๆ มันเรื่องของผมผมจะกินอะไรก่อนมันก็เรื่องของผม ดูดิ ขอโทษขออภัยนะครับผมไม่กินข้าวก่อน แดดมันร้อนอ่ะ ก็ห้าดิ เปียกมันอยู่แถวไหนวะเนี่ย บางรักเหรอ
อันนี้อยู่แถวบางรักครับ
บางรัก
ซอยสองพระตลาดก็อดซิลล่า
อ๋อตลาดก็อดซิลล่าซอยสองพระ อร่อยว่ะ ไปกินแล้วกัน
อืม
พี่ขับแก๊ปมันจะมีเหรอวะมีตังค์อ่ะ
ยังไม่ได้ลงครับ
ยังไม่ได้ลงอีก
<laughs> ลงแค่ไลน์แมนตอนนี้
ตายแล้วล่ะ ทำมาหากินไม่ลง แล้วพี่เสือก
ค่อยๆค่อยๆไปทีละ step
ใส่ชุดแก๊ปมาอีกขับแก๊ป <laughs> นี่รถผมนี่รถผมนี่นี่รถผม เดี๋ยวต้องส่งไปสตาร์บัคเลย แล้วค่อยกลับมา
กินหน้าอร่อย
ก็มันอร่อย
<laughs>
เดี๋ยวไม่ลองกินนี่ ดูดีแหละเห็นนะ หลายๆคนไม่เคยเห็นเนี่ยไอ้เหลือง เวลาพี่ทำงาน
อืม
คิดว่ามันจะอยู่เฉยๆอะไรยังไง ไม่ได้อยู่เฉยๆเด้อ
โอ้โหไส้แตก
ถ้ารักมันก็กินยากนะเว้ย ตอนนั้นอะไรนะ ไฟขับเหรอ
ไส้ขับ
ไฟขับมันทักมาหาเลียงเหรอ
เปล่าผมลองสมัครไปแล้วไปเจอตอพอดี
ที่หลังวิ่งเหมือนไก่ดิเอาฮาไปดิ อยากโดนช้อนนะครับผมเหลียงไต่คางให้หน่อย
อ้าวอันนี้กล้องมันลดแสงเองอะพี่
เรื่องนั้นแบบแต่คุณภาพมันเหมือนเดิม
อ๋อ
นี่เอาให้ดูว่าคนไหนคือ อาเหลียงอุ้ยน้องเอาอันนี้ออกผ้ากันเปื้อน แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ ผ้าปิดปากนะ
ไม่อยากออกสื่อเท่าไหร่
หรอไม่เอาออกสื่อเหรอ จะออกดี <laughs> จะได้จำกันได้คุ้นๆเห็นรอยสักก็น่าคุ้นๆ แต่ผมจะเอาขึ้นไว้ตรงนี้นะครับผม นี่ขึ้นตรงนี้ ไฟขับใช่ไหมเดี๋ยวผมจะหาลิงก์มาให้
เอ้ย ต้องก็ต้อง
<laughs> มึงมาทั้งทีต้องแกล้งมึงดิ กินมาข้าว
โดนน้องมวยเขาเตะ
โอ้มันไม่เสียหายหรอกนักมวยเขานักมวย เราไปพิสูจน์ใจตัวเองไว้ว่าความเจ็บปวดเป็นยังไง
ลงลิงก์ไลน์แมนดีกว่า
ลงได้ลงได้ ลงลิงก์ไลน์แมน ได้ลงใต้คลิปพี่น่ะนะพี่ทำให้หมด ก็ช่วยกันครับผมทำมาหากิน เอา อีกสักคลิป
นี่ข้าวยังไม่กินแล้วขนมปัง3 ชิ้นแล้ว
ใช่ โอ้โหมือก็สั่นดูเลยทุกคน
เนยนม
หิวข้าว มือสั่น นี่ครับผัดเผ็ดหมูป่า ไม่รู้ว่าหมูที่ไหนก็ไม่รู้ โอ้ย อร่อยทุกคน นี่ไข่แดง มาดูใกล้ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะให้ดู อาหารข้างทางดูเดี๋ยวน่ากินไหม อร่อย กินนะแว่น น้องแว่น เผ็ดนะเนี่ย แบตเหลือเยอะป่ะยัง มีที่ชาร์จอยู่ครับผมติดไว้กับรถเนี่ยเฮ้ยครับ เว็บป้าขายวะ
อันนี้รถผม
หมูป่ามัน แข็งแข็งกรึบกรึบหนึบหนึบดีครับผม อร่อย คลิปทุกคลิปผมลงตอนประมาณ6 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนะครับผมแล้วตอนกลางวันผมก็วิ่งงาน ไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์อะไรสักเท่าไหร่ จะพยายามตอบเด้อ หิวข้าวไม่ได้กินตั้งแต่เช้า รีบกินรีบไปทำงาน จบ ยังไงก็ขอฝากร้านน้องมันด้วยใครแวะมาแถวนี้หรือว่า ใครอยากจะสั่งไปกินที่บ้านตามคอนโดแถวแถวสีลมอย่างนี้ก็ส่งหมดแล้วเนาะ
ส่งฟรีด้วยถ้าระยะใกล้
มันอยู่ใจกลางเมืองนี่หว่าบางรัก
สั่งได้ผ่านไลน์แมนเลยครับผม
น้องบอกว่าผ่านไลน์แมนนะครับผมสั่งได้ แกร็บยังไม่มี โอ้ย มาต่อด้วยเนี่ย อะไรวะ
ปังปิ้งเนยนม
เนยนมเนาะ เลยถ้ารักทุกคน
หมูกรอบ
อร่อย หวานหวานตาตื่น โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้ายังไงก็ขอขอบคุณนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ผมแล้วกดไลค์ให้ผมคอมเมนต์มาเยอะๆอยากจะด่าก็ไม่เป็นไร โอเคครับขอบคุณครับบ๊ายบาย